안녕하세요 안녕하세요โยโย 사랑해요โยโย 안녕하세요โยโย 사랑해요โยโย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวลูกทุ่งอินเตอร์ทุกๆคนเลยนะคะ สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ ปีนี้วันลอยกระทงอาจจะไม่สดใสเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงเราก็ภาวนาแล้วก็ ส่งใจหรือความเศร้าไปกับน้ำ ไม่ต้องเก็บมันไว้ในใจ เก็บมันไว้ลึกๆ แล้วก็ปล่อยไปกับน้ำนะคะ สุขสันต์วันลอยกระทงมากๆเลยคุณผู้ฟังคะ อยากให้คุณผู้ฟังสนุกไปกับวันลอยกระทง ไม่ต้องไปเครียดนะ มีเพลงมาฝากให้ด้วย พร้อมแล้วล่ำ อย่าเครียด อย่าเครียด วุ้นจะส่งให้เราสุขใจ วุ้นจะส่งให้เราสุขใจ มีความสุขมากๆ วันลอยกระทงนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา แม้ปีนี้จะไม่ได้ลอย ก็ปีหน้าไปลอยกันใหม่ อันตัวเรานามนี้ว่าปุ๊กกี้ ขอให้โชคดีทุกคน วันลอยกระทง ไปละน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 ะ